สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะอยู่ลาวอยู่ไทยหรือต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง นี่ป้าดาที่พามาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะวัตถุดิบนะคะเนาะ เฮ็ดปลาช่อนหมกหม้อใส่หัวหอมเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งกันเลยค่ะ มาพี่น้อง ตำเครื่องให้มันละเอียดนะคะเนาะ เดี๋ยวเขามา เทใส่หม้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พี่น้อง ตำตะไคร้ข่าเนาะค่ะเนาะ ตำให้มุนเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง เราตำเครื่องแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่หม้อเลยค่ะ ปรุงให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยไปตั้งเตาไฟเนาะค่ะพี่น้อง แบบคอใหญ่มากเนาะค่ะพี่น้อง น้องไปไต่มาเมื่อคืนเนี่ยค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าไปเลย ปรุงให้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เสียงรถรบกวนขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ปลาร้านัวนัว ตะไคร้กับข่าเนาะค่ะเนาะ ขึ้นนกเลยไก่เอ้ยไปขึ้นนก ยำแรงยำง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เยอะๆ คลุกเครื่องแล้วค่ะพี่น้อง หย่อนน้ำลงไปนี่ค่ะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องแซ่บๆ ใส่ผงนัว ใส่เกลือไปนิดนึงแล้วค่ะ ตั้งไฟเลยนะคะพี่น้องเนาะ จ้าหม้อกระเดือดสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลาค่อหมกหม้อใส่หอมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แซ่บๆจ้า ใส่หอมลงไปนะคะพี่น้อง ว้าวแซ่บๆอืม หอมข่าตะไคร้เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆแล้วก็หมกหม้อใส่หอมเนาะค่ะพี่น้อง ว้าว รสชาติกลมกล่อม มาเลยค่ะพี่น้องกินข้าวกับปลาค่อหมกหม้อน้ำปลาดานะคะ ปลาค่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ สองตัวนี้ก็โลหนึ่ง กับข้าวแลงมื้อนี้นะคะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าดาในเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า แซ่บๆน้ำกันค่ะ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะปลาใหญ่หมกหม้อ